สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลาตัวเล็กๆ ที่มีสีสันสดใสและมีความน่าสนใจไม่แพ้ใครในโลกใต้ทะเล นั่นก็คือการ์ตูนแดง หรือที่หลายคนอาจคุ้นเคยจากภาพยนตร์การ์ตูนชื่อดัง แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าปลาตัวจริงหน้าตานิสัยและชีวิตของมันเป็นอย่างไรกันแน่ ผมรับรองว่าคุณจะต้องทึ่งกับรายละเอียดที่น่าสนใจของปลาตัวเล็กๆชนิดนี้แน่นอนครับ การ์ตูนแดงเป็นปลาทะเลขนาดเล็กที่โดดเด่นด้วยสีแดงเข้มหรือสีน้ำตาลแดงทั่วลำตัว มีแถบสีขาว3แถบพาดผ่านลำตัว ที่หัว กลางลำตัว และที่หาง ปลาชนิดนี้มีความผูกพันกับดอกไม้ทะเลมาก โดยเฉพาะดอกไม้ทะเลที่มีเข็มพิษ ซึ่งพวกมันสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ต่างจากปลาชนิดอื่นที่จะถูกเข็มพิษทำร้ายทันทีครับ ที่น่าสนใจมากๆคือการ์ตูนแดงมีเมือกพิเศษเคลือบลำตัว ทำให้มันไม่ถูกเข็มพิษของดอกไม้ทะเลทำร้าย นับเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างลงตัว การ์ตูนแดงมีชื่อเรียกหลากหลายเลยครับ ในภาษาไทยเรานิยมเรียกว่าการ์ตูนแดงหรือปลาการ์ตูนแดง ส่วนในภาษาอังกฤษเรียกว่า Maroon Clownfish และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ
Premnas biaculeatus.
ซึ่งเป็นชื่อที่บ่งบอกถึงลักษณะพิเศษ คือมีหนามแหลมที่แก้ม ในวงการผู้เลี้ยงปลาทะเล บางครั้งเรียกสั้นๆว่า มารูน หรือรูบี้คาว ตามสีลำตัวที่เป็นสีแดงทับทิมสวยงาม น่าสนใจใช่ไหมครับว่าปลาตัวเดียวกันแต่มีชื่อเรียกหลากหลายขนาดนี้เลย ปลาการ์ตูนแดงจัดอยู่ในวง
Pomacentridae.
ซึ่งเป็นวงเดียวกับปลาการ์ตูนชนิดอื่นๆและปลานกขุนทอง แต่ที่พิเศษคือการ์ตูนแดงเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียวในสกุล
Premnas.
นักวิทยาศาสตร์พบว่าปลาการ์ตูนแดงมีพัฒนาการทางวิวัฒนาการที่แยกออกมาจากปลาการ์ตูนชนิดอื่นตั้งแต่ยุคแรกๆ ทำให้มันมีลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะหนามแหลมที่แก้มทั้งสองข้าง ซึ่งไม่พบในปลาการ์ตูนชนิดอื่นเลยครับ ปลาการ์ตูนแดงพบได้ในเขตมหาสมุทรอินโดแปซิฟิกตะวันตก ตั้งแต่ทะเลอันดามันของไทย ไปจนถึงฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินี และออสเตรเลียตอนเหนือ พวกมันชอบอาศัยอยู่ในแนวปะการังน้ำตื้นที่มีความลึกไม่เกิน 12 เมตร และมักจะผูกพันกับดอกไม้ทะเลเพียง 2-3 ชนิดเท่านั้น โดยเฉพาะดอกไม้ทะเลใหญ่ อย่าง Bubble Tip Anemone ครับ ที่น่าสนใจคือ ปลาการ์ตูนแดงไม่ค่อยอพยพย้ายถิ่นไกลๆ พวกมันมักอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเลต้นเดียวตลอดชีวิต ในรัศมีไม่กี่เมตรเท่านั้น นับว่าเป็นปลาที่รักบ้านมากๆครับ ปลาการ์ตูนแดงเป็นปลาการ์ตูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาปลาการ์ตูนทั้งหมด โดยตัวเต็มวัยสามารถเติบโตได้ถึง 14-17 เซนติเมตร ซึ่งใหญ่กว่าปลาการ์ตูนส้มขาวที่คนส่วนใหญ่รู้จักมาก ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียครับ โดยตัวเมียอาจมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ถึง 2 เท่า และมีสีแดงเข้มกว่า ส่วนตัวผู้จะมีสีแดงออกส้มมากกว่า ลักษณะเด่นอีกอย่างของการ์ตูนแดงคือมีหนามแหลมที่แก้มทั้งสองข้าง ซึ่งใช้ในการป้องกันตัวและแสดงอาณาเขต นอกจากนี้ครีบหลังของมันยังมีก้านครีบแข็งและแหลมคม ทำให้ศัตรูไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ถ้าให้อธิบายนิสัยของปลาการ์ตูนแดงในหนึ่งคำ ผมคงต้องบอกว่าดุครับ ปลาการ์ตูนแดงมีนิสัยก้าวร้าวและปกป้องอาณาเขตมากที่สุดในบรรดาปลาการ์ตูนทั้งหมด พวกมันไม่ลังเลเลยที่จะพุ่งเข้าไล่ผู้บุกรุก แม้กระทั่งนักดำน้ำที่เข้าใกล้ดอกไม้ทะเลของพวกมันมากเกินไป การ์ตูนแดงมักอาศัยอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 3-6 ตัว โดยมีลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจน ตัวที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นตัวเมียที่เป็นผู้นำกลุ่ม ตามด้วยตัวผู้ที่เป็นคู่ผสมพันธุ์ และลูกปลาตัวเล็กๆ ที่ยังไม่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ที่แปลกมากคือการ์ตูนแดงสามารถจดจำเจ้าของได้หากคุณเลี้ยงในตู้ปลา พวกมันจะคุ้นเคยกับคุณและอาจว่ายมาทักทายเมื่อคุณเข้าใกล้ตู้ ต่างจากเวลาที่คนแปลกหน้าเข้ามา พวกมันอาจจะหลบหรือแสดงอาการระแวงได้ ปลาการ์ตูนแดงเป็นปลากินเนื้อที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ครับ แต่ส่วนใหญ่ชอบกินสัตว์น้ำขนาดเล็กมากกว่า ในธรรมชาติอาหารหลักของพวกมันได้แก่ แพลงก์ตอนสัตว์ลอยน้ำ ตัวอ่อนของครัสเตเชียนขนาดเล็ก ไข่ปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็ก สาหร่ายบางชนิด และเศษอาหารที่หล่นจากดอกไม้ทะเลครับ ที่น่าสนใจคือการ์ตูนแดงมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกับดอกไม้ทะเล โดยปลาจะได้ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย และดอกไม้ทะเลก็ได้อาหารจากเศษอาหารที่ปลาทิ้งไว้ รวมถึงการช่วยกำจัดปรสิตและสิ่งรบกวนออกจากดอกไม้ทะเลด้วยครับ และในบางครั้ง คุณอาจเห็นปลาการ์ตูนแดงว่ายผ่านหนวดของดอกไม้ทะเล เหมือนกำลังเต้นรำอยู่ นั่นไม่ใช่การเล่นสนุก แต่เป็นการช่วยกระตุ้นให้ดอกไม้ทะเลได้รับออกซิเจนและทำความสะอาดตัวเองไปด้วย นับเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเลี้ยงการ์ตูนแดง มีข้อควรรู้ดังนี้ครับ อันดับแรกคือขนาดตู้ ควรมีขนาดอย่างน้อย 90-120 ลิตรสำหรับคู่เดียว เพราะพวกมันต้องการพื้นที่ว่ายน้ำพอสมควรครับ ต่อไปจะเป็นคุณภาพน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่ 25-30 องศาเซลเซียส ค่าความเค็ม 30-35 ppt ค่า pH 8.1-8.4 ค่าแอมโมเนียและไนไตรท์ต้องเป็น 0 และค่าไนเตรตควรต่ำกว่า 20 ppm ครับ การ์ตูนแดงสามารถอยู่ได้โดยไม่มีดอกไม้ทะเล แต่จะมีความสุขมากหากมีดอกไม้ทะเลให้อยู่อาศัย โดยเฉพาะ Bubble Tip Anemone แต่การเลี้ยงดอกไม้ทะเลนั้นต้องการความชำนาญพอสมควรนะครับ การให้อาหาร ควรให้อาหารวันละ 2-3 ครั้ง เช่นอาหารเม็ดสำหรับปลาทะเล อาร์ทีเมีย เนื้อกุ้ง หรืออาหารแช่แข็งสำหรับปลาทะเลโดยเฉพาะ การปรับตัว การ์ตูนแดงเป็นปลาที่แข็งแรงปรับตัวได้ดี แต่ควรปรับสภาพน้ำอย่างช้าๆก่อนปล่อยลงตู้ และควรกักโรคอย่างน้อย 2 สัปดาห์นะครับ แม้ปลาการ์ตูนแดงจะมีหนามแหลมและอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเลที่มีพิษ แต่พวกมันก็ยังมีศัตรูในธรรมชาติหลายชนิด ได้แก่ 1. ปลากระเบนนกขนาดใหญ่ที่สามารถดูดกินทั้งปลาและดอกไม้ทะเลได้ 2. ปลาหมอทะเลบางชนิด โดยเฉพาะ Triggerfish ที่มีฟันแข็งแรงพอจะกัดผ่านหนามป้องกันได้ 3. ปลาไหลมอเลที่สามารถพุ่งเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็ว 4. ปลาฉลามแนวปะการังขนาดเล็ก 5. หมึกและปลาหมึกบางชนิดที่ฉลาดพอจะหลอกล่อปลาออกจากดอกไม้ทะเล สำหรับลูกปลาและไข่ในธรรมชาติ ศัตรูหลักคือกุ้งและปูขนาดเล็ก รวมถึงปลากินไข่อื่นๆ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้อัตราการรอดชีวิตของลูกปลาในธรรมชาติต่ำมากครับ และที่น่าสนใจคือ เมื่อปลาการ์ตูนแดงรู้สึกถูกคุกคาม พวกมันจะเปล่งเสียงคล้ายเสียงกริกๆ โดยการขบฟันและคีบก้านแข็ง เป็นสัญญาณเตือนให้สมาชิกในกลุ่มระวังภัยครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาการ์ตูนแดง ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ครับ 1. ความอดทน การ์ตูนแดงอาจต้องใช้เวลาหลายวันถึงสัปดาห์ในการปรับตัวเข้ากับตู้ใหม่ อย่าตกใจหากพวกมันซ่อนตัวในช่วงแรก 2. การจับคู่ หากต้องการให้ผสมพันธุ์ควรเลี้ยงกลุ่มละ 5-6 ตัว เพื่อให้พวกมันจัดลำดับชั้นทางสังคมเอง ไม่ควรนำตัวใหญ่ๆมาอยู่ด้วยกันเพราะอาจทะเลาะกัน 3. แสงสว่าง ปลาการ์ตูนแดงชอบแสงปานกลางถึงสูง เพราะในธรรมชาติพวกมันอาศัยในน้ำตื้น ควรให้แสง LED คุณภาพดีประมาณ 8-10 ชั่วโมงต่อวันนะครับ 4. การเปลี่ยนน้ำ ควรเปลี่ยนน้ำ 10-15% ทุกสัปดาห์ เพื่อรักษาคุณภาพน้ำให้ดี 5. โรคที่พบบ่อย ระวังโรคจุดขาวและโรคเหงือกเน่า ซึ่งพบได้บ่อยในปลาทะเล หากพบอาการผิดปกติ ควรแยกปลาไปรักษาในตู้กักโรคทันทีนะครับ 6. การเสริมวิตามิน ควรเสริมวิตามินและแร่ธาตุในอาหาร โดยเฉพาะวิตามินซี เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับปลานะครับ และ 7 ดอกไม้ทะเล หากเลี้ยงควบคู่กับดอกไม้ทะเล ต้องระวังคุณภาพน้ำเป็นพิเศษนะครับ เพราะดอกไม้ทะเลต้องการน้ำที่สะอาดมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากรู้เรื่องราวของสัตว์ทะเลชนิดอื่นเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมแนะนำสัตว์ทะเลชนิดไหนในวิดีโอถัดไป เขียนบอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บางเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ์ตูนแดงที่ผมยังไม่ได้เล่า เช่นวิธีการเพาะพันธุ์ในระบบปิด การผสมข้ามสายพันธุ์กับปลาการ์ตูนชนิดอื่น หรือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างการ์ตูนแดงกับดอกไม้ทะเลชนิดต่างๆ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอเกี่ยวกับปลาการ์ตูนแดงวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Easy Pet ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวน่าสนใจของสัตว์ทะเล และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอีกมากมาย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ๆ จากช่อง Easy Pet นะครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกใต้ทะเลที่สวยงาม และน่าอัศจรรย์อีกมากมาย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย